เข้า เก้าศูนย์สาม ให้มาแล้วงวดนี้เน้นที่หางนี้ หนึ่ง มิถุนายน หกหก
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning.
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่มีเจตนาอื่นใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะทุกคนมาติวกันต่อค่ะ ใกล้จะเดินทางเข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้วนะคะ เหลือเพียง ห้า วันเท่านั้น มาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยนะคะ ว่าเลขไหนจะเข้าเจ้าไหนจะวิน จะได้กินมาม่าหรือชาบู เราจะทราบผลกันอย่างแน่นอนนะคะ ขอให้ออกตัวที่เราการเลยค่ะมาแล้วนะคะสำหรับเลขของผู้ใหญ่ใจดีเป็นชุดเต็มของเขานั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้แอดมินแนะนำเลขเด่นเลขวิ่งมาฝากนั่นเองอ่ะมาลุ้นกันเลยนะคะสำหรับงวดนี้จะเป็นยังไง ซึ่งชุดเต็มงวดที่แล้วเลขของผู้ใหญ่ใจดีหลุดนะคะ ทุกคนแอดมินต้องแจ้งแบบนี้นะงวดที่แล้วนะคะ เลขจับคู่หลุดให้วิ่งสามมาเลขออกเก้าศูนย์สามนั่นเอง และสำหรับงวดใหม่นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีให้วิ่งห้ากับเก้านั่นเองนะคะ เด่นห้ากับเก้าซึ่งสองตัวจะมีห้าสามห้าสอง เก้าสาม และเลขเก้าสองนั่นเองสำหรับเลขของผู้ใหญ่ใจดีอ่ะ ห้าสาม ห้าสอง เก้าสาม และเก้าสอง จะเป็นยังไงสำหรับงวดนี้เลขของผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีจะมาไหมซึ่งเลขของเขาให้เน้นบนฟ้าอย่างเดียวนะคะ ทุกคนขอให้มาขอให้ปังสำหรับงวดนี้นะคะและตามมาติดๆที่ชุดตัวเลขใบนี้เป็นเลขจากแอดพายตาเทพนะคะ ให้มาสำหรับงวดนี้ หนึ่ง มิถุนายนนะคะสองตัวให้เน้นมาที่เลข เก้าหนึ่ง กับ ศูนย์สอง ส่วนตัวรองก็คือ เก้าสาม นั่นเองนะคะ และสามตัวให้มาเม็ดเดียวเน้นๆ หางเดียวแขนๆเลยนั่นก็คือเลข เก้าศูนย์สอง นั่นเอง แน่นอนเลขนี้เป็นเลขเด่นเลขดังมากเลยสำหรับงวดนี้นะคะ มาลุ้นกันจะมาไหมสำหรับ เก้าศูนย์สอง แน่นอนเลยว่าเลข ศูนย์สอง ของแอดพายตาเทพนี้ก็มาตรงกันเลยนะคะ กับเลขศาลเจ้าใบนี้ เลขศาลเจ้าก็ให้ตัวเดียวเช่นเดียวกันนั่นก็คือเลข สองศูนย์ศูนย์สอง นั่นเองอ่ะมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับงวดนี้นะคะ รวมไปถึงเลขของคนไทยบ้านให้มางวดนี้ หนึ่ง มิถุนายน สาม ตัวจะมีทั้งหมด สอง หางด้วยกันนั่นก็คือเลข เก้าห้าศูนย์ กับ สี่ศูนย์เก้า นะคะ อีกครั้งนะคะ เก้าห้าศูนย์ และ สี่ศูนย์เก้า ก็ถือว่าเป็นเลขดังเช่นเดียวกันสำหรับหางนี้ ส่วน สอง ตัวตัดเล่นจะมี ห้าศูนย์ ศูนย์เก้า นะคะ ส่วนเลขเพิ่มเติมเข้ามาก็จะมี สองศูนย์ สี่ศูนย์ และเลข ห้าหนึ่ง นั่นเองสำหรับชุดตัวเลขของคนไทยบ้านงวดนี้อ่ะมาลุ้นกันจะเข้าไหมนะคะ มาลุ้นไปด้วยกันเลยว่าเลขไหนจะเข้าเจ้าไหนจะวินนะคะ และจากนั้นเรามาดูกันที่ใบนี้สำหรับงวดที่แล้วแอดมินก็ได้นำมาฝากนะคะ เข้า ศูนย์สาม นะสำหรับเลขของเขาเขาให้สามตัว ศูนย์สามเจ็ด สองตัวก็ให้ สามศูนย์ มา และสำหรับงวดใหม่ให้มาแล้วนะคะแอดมินก็ไม่ทราบฉายาเนื่องจากว่าเขาไม่ได้ระบุชื่อให้นะคะแอดมินก็จะอ่านว่าตัวหนังสือม่วงตัวหนังสือม่วงนะคะงวดที่แล้วเข้าศูนย์สามและสำหรับงวดนี้ให้มาฝั่งซ้ายเป็นเลขสามตัวบนฟ้าและก็สองตัวเน้นๆนั่นเองสองตัวให้เน้นเม็ดเดียวนั่นก็คือเลขสามห้านะคะทุกคนตัวเน้นของเขาคือสามห้า สองตัวชุดรองจะมีห้าสี่กับห้าแปดส่วนสามตัวก็คือแปดห้าสามและแปดห้าแปดนั่นเองนะคะแปดห้าสามและแปดห้าแปดแน่นอนเลยมีสามห้านี้ตรงกันเลยกับเลขของผู้ใหญ่ใจดีเลขผู้ใหญ่ใจดีก็ให้มามีเลขห้าสามเช่นเดียวกันถือว่าตรงกันเลยกับใบนี้ตัวหนังสือสีม่วงนั่นเองนะอ่ะมาลุ้นกันจะเป็นยังไงส่วนฝั่งขวาเป็นเลขสองตัวลงล่างให้เน้นๆเม็ดเดียวเลยนะคะสำหรับคนงบน้อยเขาให้มาหางเดียวเน้นลงล่างก็คือเลขสามเจ็ดนั่นเองอ่ะมาลุ้นกันจะเป็นยังไงสองตัวบนฟ้าให้เน้นสามห้า สองตัวลงล่างให้เน้นสามเจ็ดนั่นเองนะคะและมาต่อเนื่องกันด้วยเลขของแอดแม่สุรีสำหรับใบนี้ต้องแจ้งก่อนว่าเป็นข้อมูลใหม่แต่ว่าเป็นข้อมูลที่มีอยู่จริงให้ก่อนเลขออกสำหรับเลขของแอดแม่สุรีงวดที่แล้วนะคะเขาบอกว่าเปิดร้านแล้วนะคะให้มาสามตัวจะมีศูนย์เก้าสาม สองตัวให้มาก็คือศูนย์สามนั่นเองปรากฏว่าเลขก็ออกเก้าศูนย์สามเข้าสามตัวและสองตัวเลยสำหรับเลขของแอดแม่สุรีและสำหรับงวดใหม่ให้มาแล้วหนึ่งมิถุนายนเขาบอกว่าร้านเปิดแล้วนะสำหรับวันนี้โรงเรียนทุกโรงเรียนเปิดให้กาข้อสอบแล้วนะคะขอให้เฮงขอให้ปังขอให้รวยไปด้วยกันเลยนะคะสำหรับงวดนี้หนึ่งมิถุนายนแม่สุรีให้มาเด่นมาที่เลขแปดเลยนะสองตัวจะมีแปดสาม แปดสี่ แปดห้าและสามตัวให้มาสามหางด้วยกันนั่นก็คือเลขห้าเจ็ดสอง แปดสี่เก้าและเก้าศูนย์สี่นั่นเองสำหรับงวดนี้อะถ้าออกเก้าศูนย์สี่ก็ถือว่างวดนี้เลขเข้าวังอีกแล้วนะคะทุกคนสำหรับเก้าศูนย์สี่และเก้าศูนย์สี่นี้ก็ยังตรงกันอีกกับเลขของคนไทยบ้านแล้วก็อีกหลายๆเจ้าหลายๆสำนักนะคะอ่ะทีนี้มาดูกันที่ใบนี้เป็นเลขจากแอดมรกตให้มาสำหรับงวดนี้หนึ่งมิถุนายนเด่นมาที่เลขหนึ่ง สามตัวให้มาจะมีด้วยการตามนี้เลยนะคะศูนย์หนึ่งห้า แปดหนึ่งห้า ศูนย์หนึ่งสี่และแปดหนึ่งสี่นั่นเองสามตัวให้เน้นศูนย์หนึ่งห้า แปดหนึ่งห้าและแปดหนึ่งสี่นั่นเองสำหรับสองตัวให้เน้นหนึ่งห้าตัวรองก็คือหนึ่งสี่นั่นเองสำหรับชุดตัวเลขของแอดมรกตนะคะอ่ะมาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับงวดนี้หนึ่งมิถุนายนทราบผลไปด้วยกันเลยนะคะและทีนี้เรามาดูกันที่ชุดตัวเลขใบนี้นะคะทุกคนสำหรับชุดตัวเลขใบนี้แอดมินเจอมาอีกทีนึงเป็นข้อมูลใหม่แต่ว่าเป็นข้อมูลที่มีอยู่จริงเป็นเลขจากแอดเมงวดที่แล้วสิบหกพฤษภาคมให้สามตัวเก้ ก้าศูนย์สาม มา สอง ตัวให้ ศูนย์สาม มาเข้า สาม ตัวตรงๆ และ สอง ตัวตรงๆเลยนะคะ และสำหรับงวดใหม่แอดเมย์ให้มานะคะ สาม ตัวงวดนี้งวดหนึ่งมิถุนายนเขาลงไว้ตั้งแต่ช่วงต้นงวดเลยนะคะ สาม ตัวให้มาจะมี เก้าแปดหนึ่ง กับ แปดห้าหนึ่ง ตัวเน้นนะคะ เก้าแปดหนึ่ง กับ แปดห้าหนึ่ง นั่นเอง ส่วน สาม ตัวชุดรองก็จะมี แปดสองศูนย์ แปดห้าศูนย์ และ แปดสองห้า สำหรับ สอง ตัวเขาให้เน้นมาที่ สอง หางนี้ นั่นก็คือเลข แปดหนึ่ง กับ ห้าหนึ่ง นั่นเองนะคะ ส่วน สอง ตัวชุดรองจะมี สองศูนย์ ห้าศูนย์ และ สองห้า ก็คือเป็นเลขท้ายของเลข สาม ตัวของเขานั่นเอง แน่นอน แปดห้าหนึ่ง นี้ตรงกันเลยกับเลขของแอดมรกต แอดมรกตก็ให้ แปดห้าหนึ่ง แปดหนึ่งห้า มาเช่นเดียวกัน ก็ถือว่ามาตรงกันเลยนะคะ กับเลขของแอดเมย์ใบเขียวใบนี้ อามาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับงวดนี้นะคะ ทีนี้มาดูกันที่ชุด วี ไอ พี นะคะ ทุกคนสำหรับเลข วี ไอ พี งวดนี้ หนึ่ง มิถุนายน สองห้าหกหก ให้มา สาม ตัวเน้นๆ เม็ดเดียวแขนๆเลย นั่นก็คือเลข เก้าศูนย์สี่ สอง ตัวนะคะ จะมี ศูนย์สี่ และ สี่ศูนย์ นั่นเองนะคะ สำหรับงวดนี้ก็ถือว่าเลข สาม ตัวกลุ่มเลขในวังก็ถือว่าเข้าโครงการคนละครึ่งของครึ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับเลข สาม ตัวเลขรหัสในวังนั่นเองนะคะ และสำหรับใบนี้นะคะ ทุกคนเป็นเลขมาแรงหน้าแผงวันนี้ นั่นก็คือเลข เก้าศูนย์สอง นี้ไปไม่พ้นเลยสำหรับเลขนี้ เพราะว่าเป็นเลขที่มาแรงที่สุดอันดับหนึ่งก็คือ เก้าศูนย์สอง นั่นเองนะคะ ทุกคน สอง ตัวจะมี ศูนย์สองสองศูนย์ ที่เป็นเลขดังมากๆสำหรับงวดนี้ แล้วก็ใบนี้นะคะ ถ้าเป็นชุดตัดก็จะมี เก้าสองสองเก้า ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ แล้วก็ ศูนย์สองสองศูนย์ นั่นเอง อ่ะ มาลุ้นกันว่าเลขดังจะมาไหมนะคะ ทุกคนดังมากๆก็ไม่มานะ สำหรับเลขดังมัน มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ทุกคน ถ้าเลขไหนดังมากๆเลยอ่ะ จะไม่มา มันเป็นแบบนี้มาอย่างต่อเนื่องเลยนะ อ่ะ แต่ก็ไม่แน่เสมอไป มาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับงวดนี้นะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ เอาแน่เอานอนกับลูกกลมๆไม่ได้นะคะ บางครั้งอาจจะออกเลขเดิม หนึ่งศูนย์หก ก็เคยออกสองรอบติดกันมาแล้วนะคะ อ่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นำมาแบ่งปันเพื่อนๆ เพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจ ส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย เฮงๆรวยๆสอบผ่านไปด้วยกันในทุกพื้นที่เลยนะคะ หนูจะกาตัวไหนดีคะครู เอ้ยตายแล้วนะคะ คุณครูก็หวานแหเหมือนกันค่ะ วาซานนะคะ อ่ะ มันต้องมาสักตัวนะคะ ทุกคน เราทุกคนคือคนโชคดีค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟัง ถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามไว้นะคะ ผิดพลาดประการใด แอดมินต้องขออภัยมาณที่นี้ จนกว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้ อยู่ดีมีแห้งสุขูสุคน อย่าเจ็บ อย่าจน สวัสดีค่ะ ให้พี่น้องเฮ่งเฮ่งมันหมาน สุขูสุคนเด้อค่ะเด้อ
You make me feel so.